ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน แต่ขยันผิดที่ 20 ปีก็ไม่รวย มาขยันที่แฮปปี้ ไม่กี่ปี เป็นเศรษฐีแน่นอนกมลพรตั้งใจสวัสดีค่ะ 5 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก อดีต 5 ปี เป็นสาวโรงงานทอผ้า อยู่โรงงานมาตั้งแต่ค่าแรงนะคะ 175 บาท ทำไป 20 ปี ได้ 315 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ 15 ผ่านมาก๋วยเตี๋ยวชาม 35-40 บาทแล้วนะคะ ท่านคิดว่าเราจะอยู่ได้ไหม นะคะ หนูเองเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตติดลบมากๆนะคะ อยู่โรงงาน 20 ปี เถ้าแก่รวยเอารวยเอา แต่เรา 20 ปี จนลงจนลง ขอเสียงปรบมือไว้อะไรหน่อยค่ะ อยู่ 20 ปี บัตร อีออน First Choice Easy Buy ไปกู้หมดค่ะ กู้เขามาเพื่อ เลี้ยงชีวิตไปวันวันเงินออกมาไม่เคยได้ใช้ เพราะว่าจ่ายหนี้หมด สิ้นเดือนมาไม่อยากรับโทรศัพท์ เพราะว่าเขาบอกว่าถึงเวลาใช้หนี้แล้ว ดิฉันก็เลยนะคะ มองหาโอกาสก็มองหามานาน แต่มันก็ยังไม่เจอนะคะ ไม่เจอโอกาสดีๆ ก็เลยต้องทนทนทนทำต่อไปนะคะ พอทนทำไปมากๆจะทำยังไงดีนะคะ บัตร อีออน First Choice Easy Buy ก็ไม่มีจ่าย ก็เลยตัดสินใจ เอาบัตร ATM ของตัวเอง ที่ทำงานไปกู้120 บาท เขาก็ให้กู้ สุดท้ายคือเป็นโรคชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้ววันหนึ่ง ได้เจอ Facebook เขาโพสต์ว่า อยากรวยปลดเกษียณก่อนกำหนดไหม หนูรีบทักไปเลย ทำยังไงคะ เขาบอกว่ามาสิ จะพาไปรวย ขอเสียงปรบมือให้คุณอาติ๊กอยากดันหน่อยค่ะ เขาพาหนูไปที่บริษัท happy MPM พาหนูไปนั่งเลยค่ะ เขาบอกว่าไปนั่งข้างหน้าเลยนะ นั่งข้างหน้าแล้วจะรวยนะคะ หนูไปนั่งข้างหน้าเลย วันนั้นไปเข้าไปฟังแผนการตลาด แผน A แผน B แผน C ด้วยคุณรัตดาวันบุญนันท์ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์รัตดาวันหน่อยค่ะ ฟังไปไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่เคยทำเครือข่าย ไม่เข้าใจ รู้อย่างเดียวว่า แนะนำคนหนึ่งคนได้ 14,400 บาท แบบนี้ฉั ด้วย ฟังจบ ออกมาข้างนอก คนที่แนะนำเราเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างเราบอกโคตรดีเลยค่ะปิดปีเลยไหมขอโทษค่ะวันนี้เงินค่าสมัครยังไม่มีขอเสียงปรบมือไว้อะไรหน่อยค่ะ ก็เลยออกอุบายว่าวันนี้ ออกค่าสมัครให้หนูนะหนูจะหาคนให้200คน ขอเสียงปรบมือไว้อะไรอีกรอบนะคะ เขาก็สมัครให้ ได้แคตตาล็อกมา1อันนะคะมาวางไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็มีคนที่เขา เป็นเบาหวานนะคะนมเน่าๆเลยนะคะเขาก็เดินมา เขาก็อยากทานนะคะเขาก็ได้เอาไปทานแล้วผลิตภัณฑ์มันดีขึ้นแต่ก่อนหน้านี้จะบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปบริษัทวันแรก คนที่ไม่เห็นด้วยกับเราคือแฟนนะคะแฟนคือสามีของเราเขาบอกว่าถ้าไป ทำธุรกิจเครือข่ายกูจะเตะมึงขอเสียงปรบมือให้อาเป้เลยค่ะ วันนี้มาด้วยค่ะนะคะแล้ว ทำงานอยู่โรงงานทั้งสองคนเลยเราก็เลยพูดคำหนึ่งว่า ทำงานโรงงานมา20 ปีแล้ว บ้านก็ยังเช่ารถก็ไม่มีนั่งสองแถวทุกวันแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้อย่างไร ฉันจะทำให้เธอดู วันไหนรวยฉันจะเอาเงินมาฟาดหัวเธอขอเสียงปรบมือไว้อะไรอีกรอบนึงค่ะ แล้วอยู่มานะคะ เราก็ตัดสินใจทำงานโรงงานอยู่แต่ว่านะคะ ไม่มีข้อแม้อยากมาแคมป์เดอะพายเดือนแรกลาป่วยปวดหัวเดือนสองปวดท้องเดือนที่สามพ่อไม่สบายแม่ไม่สบายจนครบ7 เดือนขอเสียงปรบมือไว้อะไรหน่อยค่ะ ลามาเดอะพายตรงนี้เลยค่ะที่ตรงนี้เลยนะคะ7 เดือนเต็มๆเจ้านายบอกว่าเธอไปทำอะไรของเธอทำไมลาทุกเดือนอ๋อหนูไปทำ happy MPM หนูบอกว่านะคะ ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะเธอทำงานให้ฉันไม่เต็มที่หนูขอลาออกจากการเป็นทาสโรงงานค่ะ ตัดสินใจลาออกมานะคะ20 ปีเถ้าแก่ให้เงินมา 20,000 นะคะตัดสินใจเปิดสาขาอ้อมใหญ่ของตัวเองค่ะ ได้เงิน 20,000 ค่าเช่าตึก 30,000 ไม่มีตังค์อาจารย์น็อตหนูขอยืมตังค์ 10,000 บาทเอาไปทำอะไรหนูเปิดศูนย์ค่ะ เปิดมานะคะได้2 ปีแล้วนะคะ บริษัท happy MPM บอสทั้งสองท่านแล้วก็ท่านประธานก็ไปเปิดสาขาสมุทรสาครให้นะคะต้องกราบขอบพระคุณ happy MPM ค่ะ ทำตั้งแต่นั้นมาเต็มที่นะคะไม่เคยว่าแวะทำทุกทางทำทุกอย่างออนไลน์ทำไม่เป็นเช้ามาสวัสดีก็เขี ยนว่าสวัสดี
เฮ้ย
ลูกค้าก็ยังทักลูกค้าก็ยังซื้อนะคะทำแบบไม่มีข้อแม้ภาษาอังกฤษโปรไฟล์ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกขอโทษค่ะขอเสียงปรบมือไว้อะไรนะคะ ทำมาเรื่อยๆนะคะเดือนแรกเดือน2เดือน3ยังไม่มีคนตามเดือน4เดือน5เดือน6สามีขอลาออกจากโรงงานมาเป็นคนขับรถให้เรา
ใช่
ออกป้ายแดงสามี
ใช่ ใช่
ออกป้ายแดงให้สามีขับปัจจุบันสามีเป็นคนขับรถให้ รับเงินเดือนจากบริษัท Happy MPM วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่านะคะ5 ปีที่ผ่านมานะคะถ้าทำงานอยู่โรงงาน ถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศคงไม่ได้ไป คงตายคาโรงงานก็คงไม่ได้ไป ค่าเครื่องบินก็ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะไปทั้งญี่ปุ่นไปทั้งเกาหลีไปเที่ยวทั่วทั่วเห็นหิมะ ดูแต่ในทีวีเอาหัวไปซุกหิมะกันเลยค่ะเขาเที่ยว วันนี้นะคะชีวิตบอกเลยว่านะคะเปลี่ยนจากสาวโรงงานนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจชื่อว่า Happy MPM ตอนนี้อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะเมื่อก่อนลูกอยากกินเก่าละโลละ250ไม่มีปัญญาซื้อให้กินตอนนี้ลูกกินทุเรียนกินอะไรก็แล้วแต่ใช้เงินสดจาก Happy MPM ซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ ซื้อรถป้ายแดง2 คันนะคะปัจจุบันเพิ่งไปถอยบ้านใหม่ อยากซื้อบ้านใหม่สาวโรงงานน่ะถ้าอยู่โรงงาน20 ปีได้ซื้อไหม พอไปถึงจอดรถปั๊บฉันต้องการบ้านหลังนี้ ชี้เลย ไม่ถึง20 วันซื้อบ้านในราคา2,550,000 2,500,000 บาทค่ะ
โอ้ย
ไม่ค่อยมีความรู้อ่านเลขไม่ออกนะ
โอเค โอเคตื่นมาสวัสดีสวัสดอนี่ก็ปวดหัวแล้วแค่นี้โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณปรบมือดังๆให้กับคุณกิ๊กกมลพรตั้งใจ รวยแน่นอน ไอ้ไว้กับเพื่อนแล้วบอกว่ารวยแน่นอน5 คน 5 คน นั่งได้นั่งได้นั่งได้ โอกาสนี้เดี๋ยวเราจะได้พบกับวิสัยทัศน์ของ CEO ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง สองครั้ง Happy.